ตีห้าครึ่งค่ะพี่น้องจ๋า
Nästa, Stadshuset.
เออ เช้าจักหน่อย นั่งอยู่ข้างหลังจ้ะ นั่งอยู่ข้างหลังมันจะกระดกนิดๆนะคะ มื้อนี้ยายดาวมีแนวสิเว้าค่ะ ยายดาวมีแนวสิเว้าสู่พี่น้องฟัง เฮ้ย ที่จริงยายดาวก็อยากบอกมาแต่โดนนั่นล่ะค่ะ แต่ว่า อ่า ยายดาวรอโอกาสว่าสิเว้าสู่พี่น้องฟังยามใดดีนะคะ อืม บ่ชัดเนาะ มืดมืด อืม ตอนนี้ยายดาวอยู่ในรถเมล์ค่ะพี่น้อง ยายดาวอยู่ในรถเมล์จะไปทำงาน เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศค่ะ บรรยากาศ ยายดาวนั่งอยู่หลังสุดค่ะพี่น้อง อืม กระเป๋าพายยายดาวกะบ่ บ่เอาออกจากไหล่เด้อพี่น้องเด้อ เออ <laughs> ยายดาวรู้สึกใจหายไหมคะพี่น้อง นับถอยหลังแล้วค่ะพี่น้อง นับถอยหลังอีก ประมาณ อ่า ประมาณเดือนกว่า เว้าง่ายง่ายว่าอีกสี่สิบมื้ออะ อีกสามสิบกว่ามื้อ สี่สิบมื้อจั่งซี้น่ะจ้ะ เฮ้ย <laughs> ก็คือเก่าล่ะค่ะ เรื่องวางแผนไปเมืองไทยน่ะค่ะพี่น้อง เรื่องวางแผนย้ายอ่า
Nästa, Barkgatan.
ย้ายกลับเมืองไทย ก็เป็นเรื่องอิหยังน่ะ ยายดาวสิมาเว้าให้พี่น้องฟังในคลิปต่อไปค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวรู้สึกเศร้าใจ เว้าบ่ออกค่ะ เว้าบ่ออกพี่น้อง ใกล้ถึงหม้องลงแล้ว รู้สึกเศร้าใจเศร้าใจพี่น้องเอ้ย ก็ บ่อยากปะอยากถิ้มสวีเดนไปไสดอก
Nästa, Möllevångstorget.
ลงแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวก็บ่อยากปะอยากถิ้ม สวีเดนไปไสดอกค่ะ คิดไปแล้วเมื่อคืนก็นอนบ่หลับพี่น้องเอ้ย นอนบ่หลับ ใจหายไปเนาะค่ะเนาะพี่น้อง <laughs> ตื่นขึ้นแต่ละมื้อก็ใจหายไป เสียดายชีวิต <sighs> ชีวิตของยายดาวขึ้นอยู่กับผัวค่ะ ขึ้นอยู่กับพ่อใหญ่ ขึ้นอยู่กับพ่อใหญ่เฒ่าข้อย เพราะว่า มันได้เวลาแล้วค่ะ ที่สิพาเลาย้ายไปอยู่เมืองไทยค่ะพี่น้องจ๋า อืม คลิปนี้ยายดาวพาพี่น้อง อั่น ย่างตากลมเด้อค่ะเด้อ ย่างตากลมไปในนำกันนี่ล่ะค่ะ คือบรรยากาศที่แท้จริงของยายดาวที่ไปทำงานค่ะพี่น้องจ๋า คิดหนักอยู่ค่ะพี่น้อง มาอยู่สวีเดนเกือบ เกือบสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ บาดนี้ เราสิย้ายกลับเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ เราก็คิด เกี่ยวกับ เอ่อ economy เราเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย การเป็นอยู่เฮ็ดจั่งใด เกิดมื้อหนึ่งพ่อใหญ่เลาบ่ support เราสิเอาเงินไสใช้ ยายดาวก็คิดอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวก็คิดหนัก อืม เดี๋ยว เดี๋ยวอิหยังนั่นยายดาวสิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเรื่องที่เศร้าใจค่ะ เศร้าใจแม้กระทั่งยามตื่นยามนอนของยายดาวค่ะพี่น้องจ๋า <sighs> ยายดาวคิดมาก เดี๋ยวคลิปต่อไปยายดาวสิ มาปรึกษาพี่น้องเด้อค่ะเด้อ ว่า มันเป็นอิหยัง ยายดาวถึงใจหายใจคว่ำคักแท้ ค่ะ มื้อวานวันวาเลนไทน์ค่ะพี่น้อง บ่ได้หยังหรอกค่ะกับเลา บ่ได้หยังจักอย่าง อืม บ่ได้หยังจักสลึงค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ ยายดาวขอตัว ไปเฮ็ดงานแล้วก็ ลาพี่ลาน้องแต่เพียงเท่านี้นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า